มาถึงที่นอนกันแล้วนะครับวันนี้กำลังจะนอน หายังไง อันนี้พี่โลตัสตันง่วงนอนนอนลูก อันนี้พี่จัสมินพี่ชาคิดเรียบร้อยแล้ว อันนี้พี่ชาลี่ ตรงโน้นไกลๆโน้นนะครับจะมีพี่อ่าสโนว์แล้วก็แม่บัวขาว หลับแล้วนะครับพัดลมตัวใหญ่ๆอยู่ตรงโน้นนะครับ ตอนนี้เด็กๆสามตัวก็พี่ไมโลพี่จีสลีดพี่คำแก้วนะครับวันนี้เราไม่ปูผ้านะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนมากนะครับแล้วก็ถูพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับพื้นเย็นเย็นหอมหอมนะครับเด็กๆก็จะได้นอนเย็นๆนะลูกเนาะนะพี่โลตัสจะได้นอนเย็นๆนะลูกอ่ะพี่พี่จัสมินก็ได้นอนเย็นๆเหมือนกันหันหน้ามา หันหน้ามาหันหน้ามาขอดูหน้าหน่อยพี่ชาคิดเสียชีวิตตั้งนานแล้วพี่ชีวิตชี้เชียร์ชี้ชี้ชาครีต จะคิดหลับสบายเย็นมากนะครับพื้นเย็นเย็นนะครับพ่อทอมถูพื้นให้อย่างสะอาดสะอ้าน เด็กๆก็จะได้หลับอย่างมีความสุขใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ พี่จีสลีด ขี่เดือ มาพี่จัสมินไปนอนแล้วนะครับพี่จัสมินไปนอนลูกว่าคุณนายพี่จัสมิน พี่ตาจะมองหน้าพ่ออีกนานเท่าไหร่คะ พี่ตาจะมองหน้าพ่อเอ อย่ากัดกัน ไมโล ไมโลอย่า อย่า อยู่ด้วยกันดีๆสิ ตียักมาเด้ อย่านะ ไฟซอดนะ อยู่ด้วยกันดีๆเล่นกันดีๆ ไม่กัดกันไม่บัวเอาไม่บัวมาจากไหน ไม่มีอะไรลูกไม่บัวไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร พี่ชาคิดนอนลูกชาคิดนอน พี่ชาคิดเป็นแผล แผลอะไรวะชาคิด เดี๋ยวพ่อไปเอายามาให้ชาคิดไม่พอนอนลูกนอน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 ไปนอนไปไม่มีอะไรเด็กเด็กทะเลาะกันเด็กทะเลาะกันเฉยๆ นะพี่โรตัสนะ พี่สโนพี่ไมโลอย่ากัด ขี่ดื้อ ชาคิดเป็นอะไรลูก พี่ชาคิดเป็นอะไรยายชาคิดตึกตกใจจะคิดกำลังหลับหลับ ชาคิดกำลังนอนหลับตื่นมากันกัน ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรครับนอนต่อหน่อยนอนต่อไปนอนต่อเร็ว ไอ้หน้าบูกเอ้ยไอ้หน้าบูดของป้าป๋าเอ้ย พี่หนักพี่สโนอยู่นู่นไม่ยุ่งกับผู้ใด จีดีกับไมโลอย่ากัดกันอีกเด้อตีเด้ เดี๋ยวพ่อเอายามาทาให้ เธอคิดเป็นแผลอะไรลูก เป็นแผลนี่ลูก ทำไมมีเลือดออกแล้วพ่อเอายามาก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพ่อไปเอาเบตาดีนมาก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวพ่อไปเอาเบตาดีนมาทาให้พี่ชาคิดก่อนพี่ชาคิดเป็นแผล พี่ชา <laughs> อีข้ามแก้วตื่นหมด จีสลีด จีสลีดอย่านักเลง